สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LMT Group และกลับมาพบกับผมต้อมอีกครั้งสำหรับวันนี้ผมก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ทุ่นแรงสำหรับงานสวนรุ่นใหม่ของ Makita ในตระกูล UH มาแนะนำคุณผู้ชม ซึ่งก็คือเครื่องเล็มกิ่งหรือว่ากรรไกรตัดแต่งทรงพุ่มไร้สายที่ใช้แบตเตอรี่ XGT สี่สิบ โวลต์ Max ซึ่งตอบโจทย์ทั้งพละกำลังและระยะเวลาในการใช้งานกว่า แปดสิบ นาทีในโหมด High และ สามร้อย นาทีในโหมด Low กับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับ มีความยาวใบมีดให้เลือกทั้ง หกสิบ เซนติเมตรและ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มีความกว้างใบมีดให้เลือกอีก สาม ขนาดคือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ยี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตร และ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ จะมีกี่รุ่นและสเปคจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับที่ผมจะมาแนะนำมีทั้งหมด หก รุ่นด้วยกันประกอบไปด้วย UH ศูนย์ ศูนย์ สี่ จี UH ศูนย์ ศูนย์ ห้า จี UH ศูนย์ ศูนย์ หก จี UH ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด จี UH ศูนย์ ศูนย์ แปด จี และ UH ศูนย์ ศูนย์ เก้า จี นะครับตัวจริงที่มีมาวางอยู่ตรงนี้มีเพียง ห้า รุ่นเท่านั้นขาด UH ศูนย์ ศูนย์ สี่ จี ไปนะครับลูกค้าสั่งซื้อมาจนหมดสต็อกซะก่อนจึงไม่มีมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างของแต่ละรุ่นกันครับสำหรับความแตกต่างแรกก็คือความยาวใบมีดแบ่งง่ายๆเลยก็คือรุ่นเลขคี่จะมีความยาวใบมีด เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร รุ่นเลขคู่จะมีความยาวใบมีดที่ หกสิบ เซนติเมตร ระยะความกว้างของใบมีดจะแบ่งออกได้เป็น สาม คู่ด้วยกัน คู่แรกก็คือรุ่น UH ศูนย์ ศูนย์ สี่ จี และ UH ศูนย์ ศูนย์ ห้า จี จะมีระยะการรองรับการตัดกิ่งไม้ได้สูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตร ให้มันเป็นคมตัดแบบโค้งมน ออกแบบมาสำหรับกิ่งไม้เนื้ออ่อนเป็นหลัก ให้แผลการตัดที่เรียบเนียน และมีระยะชักสูงสุดที่ ห้าพัน ครั้งต่อนาทีนะครับคู่ต่อมาก็คือ UH ศูนย์ ศูนย์ หก จี และ UH ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด จี คู่นี้จะรองรับการตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และใบมีดถูกออกแบบมาให้ตัดกิ่งไม้เนื้อแข็งได้อย่างฉับพลัน ทำให้ UH ศูนย์ ศูนย์ หก จี และ UH ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด จี สามารถสู้กับงานหนักๆได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับระยะชักสูงสุดจะให้มาที่ สี่พัน ครั้งต่อนาทีนะครับ คู่สุดท้ายจะเป็นรุ่นเล็กสุดในตระกูล UH นะครับ ซึ่งก็คือ UH ศูนย์ ศูนย์ แปด จี และ UH ศูนย์ ศูนย์ เก้า จี จะมีความสามารถในการตัดกิ่งไม้ได้กว้างสุดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้จะใช้ใบมีดในแบบมาตรฐานนะครับ เหมาะกับการตัดกิ่งไม้เนื้ออ่อนไปจนถึงไม้เนื้อแข็งระดับปานกลางนะครับ และมีระยะชักสูงสุดมาให้ที่ ห้าพัน ครั้งต่อนาทีด้วยกันนะครับ ความแตกต่างที่น่าสนใจก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ความเหมือนกันดูบ้างมาดูซิว่า Makita จะใส่อะไรพิเศษพิเศษในเครื่องเล็มกิ่งในตระกูล UH ทั้ง หก รุ่นนี้บ้างนะครับ มาดูกัน คุณสมบัติที่มีติดมาในเครื่องเล็มกิ่ง Makita UH ศูนย์ ศูนย์ สี่ จี ไปจนถึง UH ศูนย์ ศูนย์ เก้า จี ที่มีเหมือนกันประกอบไปด้วย การทำงานของมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านพร้อมระบบ Constant Speed ที่ควบคุมระยะจังหวะการทำงานได้อย่างคงที่ในทุกระดับเนื้อไม้ ระบบการป้องกันน้ำในมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ เอ็กซ์ พี ที และ Westgard ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง แม้เครื่องจะเปียกน้ำมีละอองฝนจับที่ตัวเครื่องก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นใจ ใบมีดที่มีมาให้เป็นแบบสองด้านทำให้สะดวกกับการตัดกวาดขึ้นลงไปซ้ายก็ง่ายไปขวาก็สบาย พร้อมทั้งด้ามจับที่สามารถปรับได้ หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบ องศา ไม่ใช่เพียงแค่ สอง ตำแหน่งแต่ได้ถึง ห้า ตำแหน่งเลยทีเดียว จะตัดแต่งทรงพุ่มแบบไหนก็จัดการได้อย่างสบายๆ ในเรื่องของความปลอดภัย ตัวสวิตช์ควบคุมก็ออกแบบมาให้คำนึงถึงจุดนี้ด้วยเช่นกัน ที่จะต้องกดเปิดการทำงานด้วยสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์เสียก่อน แล้วตามด้วยสวิตช์ล็อกสองชั้นที่ด้ามจับ และสุดท้ายที่ด้ามควบคุม ซึ่งหมายความว่าต้องผ่านถึง สาม ขั้นตอนเครื่องจึงจะทำงานนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับเครื่องเล็มกิ่งของ Makita ที่ผมได้มาแนะนำในวันนี้ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือในเรื่องของเสียงความคล่องตัวไม่ต้องลากสายไฟยาวๆ ปลอดภัยใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะเจอกับน้ำก็ตาม ใช้ได้ทั้งงานครัวเรือนและงานในเชิงพาณิชย์ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ และหากสนใจเครื่องเล็มกิ่ง Makita ในตระกูล ยู เอช ก็สามารถติดต่อเรามาได้โดยตรงจากข้อมูลติดต่อใน description ได้เลยนะครับ สุดท้ายผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ